วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราช กุมาร มทส และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนพร้อมกับนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานดีเด่น รุ่นที่ เก้า และครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติและนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สาม รุ่นที่ สี่ รุ่นที่ ห้า ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีตามหลักสูตร หก ปี ตามหลักสูตร ห้า ปี และตามหลักสูตร สี่ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานโดยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราช กุศลและจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเรียกโดยย่อว่ามทส นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานมทสไปแล้วรวม สิบเอ็ด รุ่นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายที่ได้รับโอกาส เรียนต่อเนื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ทั้งยังได้รับการเพิ่มพูนการเรียนรู้รอบด้านให้มีทักษะอาชีพทักษะชีวิต มีทัศนคติที่ดีงามมีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว ห้า รุ่น จำนวน หกร้อย ราย ส่วนใหญ่ทำงานแล้วทั้งในภาครัฐ เอกชน และร้อยละเจ็ดสิบ คืนถิ่นกลับไปทำงานในภูมิภาค และจังหวัดที่รับทุน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทความว่าการที่โครงการทุนการศึกษามีพัฒนาการที่ก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องย่อมเป็นผลจากความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายครูอาจารย์ทุกท่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองของนักเรียนที่ได้รับทุนนับแต่รุ่นแรกมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมด้วยอย่างยิ่ง ทั้งขอขอบใจทุกคนทุกฝ่ายที่เห็นความสำคัญของการศึกษา และคุณค่าของการได้รับโอกาสทางการศึกษา ขอให้นักเรียนทุนทุกคนตั้งใจพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองต่อไป ให้เป็นผู้มีความรู้ดี มีความสามารถสูง มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม และมีใจยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริต ส่วนนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ขอให้นำความรู้ความสามารถ และคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ ไปใช้ประกอบอาชีพการงาน สร้างตัวสร้างฐานะ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคง ทั้งแก่ตนเอง แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ